ทำไมไม่ได้เหมือนในการ์ดอ่ะนอยอ่ะไม่เห็นตรงปกเลย สวัสดีทุกคนวันนี้เรามาแกะกล่องจุ่มกันอีกแล้วนะ กล่องที่ 7 ของเราแล้ว เย้ มาลุ้นกันว่าข้างในจะเป็นอะไร กับ Baby Three V3 ตัวนี้เป็น Baby Three V3 ตัวแรกของเราเลย ถามว่าอยากได้ตัวไหนหรอ น้องกระต่าย น้องช้างแล้วก็ไดโนเสาร์ที่ไม่อยากได้ที่สุดหรอ เจ้าหมาตัวนี้แล้วก็แพนด้าถ้าได้ก็ไม่เป็นไรนะ มาลุ้นกันว่าเราจะได้ secret ไหม ไปแกะกันเลย ตื่นเต้นตื่นเต้น พร้อมยัง ตื่นเต้นอ่ะ เขามีสายมาให้ด้วยนะตัวนี้ ไม่ได้กระต่ายแน่เลยอ่ะ ตัวเล็กๆอ่ะ อะไรอ่ะ ได้อะไร อุ้ยเอาสีชมพูตัวอะไรอ่ะ หมูเหรออุ้ยเราได้เป็นตาโกดนะดูดิ ตัวน้องก็แบบว่าตอนแรกคิดว่าน้องแบบจะตัวใหญ่นะเท่าที่ดูอ่ะ ดูดิข้างหลังเขามีหางด้วย เขามีสายมาให้ด้วยสายห้อย แต่ในการมันเป็นตาร้องไห้อ่ะ อยากได้ตาร้องไห้อ่ะทำไมเราไม่ได้ตาร้องไห้อ่ะทำไมไม่ได้เหมือนในการ์ดอ่ะไม่เห็นตรงปกเลย แต่เราก็ได้เป็นตาโกรธมา น่ารักเหมือนกัน ตัวนี้เราสั่งมาจากจีนนะ สั่งประมาณ 7-8 วันถึง ใครสนใจเราปักตะกร้าไว้ให้แล้วไปตามกันเลย